เจอแล้วครับ เจอหัวแล้วว้า อ้าวแต่ว่าหัวเล็กวะเฮ้ย เดี๋ยวดูก่อนดูดูดูก่อนครับดูก่อนครับ โอ้หัวปีที่แล้วพอดี สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> มาให้เนาะครับมื้อนี้ ผมก็ พอดีเห็นต้นมันต้นมันอีหยังมันแก้วบ่เพิ่นเอิ้นเนาะมันแก้วเด้บ่แม่น อันนี้บ่แม่นมันไอ้ บ่แม่นมัน มันสำปะหลังเนาะมันเป็นมันแก้วอันที่หัวกลมๆเนาะอันนี้มันอยู่ในซอกหินมันเลยเป็นหัวยาวนะครับนะ ที่จริงมันต้องเป็นหัวกลมเนาะ มันแก้วมันตะเภาบ่มันอีหยังนี่แหละ ทางนี้เพิ่นเอิ้นไอ้ถั่วกินหัวเนาะแต่ว่าที่จริงแล้วมันจะเป็นหัวกลมๆ หัวกลมๆแค่นี้ เนี่ย แต่ว่าอันนี้มันอยู่ในซอกหินมันก็เลย ออกมาในรูปแบบยาว กินดิบเลยเดี๋ยวผมสิกินแต่ว่าที่จริงแล้วเขาก็บ่ได้ต้มบ่ได้หยังดอกเขาเขาเจ้าก็กินดิบนั่นแหละ ผมสิกินให้เบิ่งเลย มาให้มาหน้าก็ได้กินมัน นี่แหละครับนี่มันเกิดอยู่ข้างหลังเลยเป็นเครือเนาะอันนี้บ่แม่นใบมันเด้ บ่แม่นครับอันนี้เป็นต้นไม้ อีกเครือหนึ่งโอ้ ใบคล้ายๆกันนะครับใบคล้ายๆจังซี่ล่ะอยู่ข้างหลังพุ่นล่ะคร้านย่างไปเบิ่ง <laughs> ผมสิกินหัวน้อยนี่ล่ะก่อน ลองชิมเบิ่งล่ะครับว่าหั่นหวานขนาด มือก็ดำโอ้ย พยายามสิแกะให้บ่บ่ให้มันถูกดิน ป๊อดอ่อนๆกำลังอ่อนดี มันบ่ทันได้แก่ครับ เป็นมันมันหัวปีนี้แหละ แต่คันคันมันหัวปีที่แล้วนี่มันสิแก่กว่านี้ แก่แล้วก็บ่หวาน เหนียวเป็นเส้น แต่ว่าอันนี้มันสิกรอบ อันนี้อันน้อยเนาะ พี่อันใหญ่เฮา อันใหญ่เฮาไว้ตบท้าย เดี๋ยวเอาไปให้พี่พานกินนำ พี่พานอยู่เทิงพู้น มื้อนี้มาเผา มาเผาหญ้านะครับ หญ้าแห้งที่ตัดไว้ เพราะว่าเขาเจ้าสิเริ่มห้ามแล้วก็ต้องมาเผามื้อนี้ อืม อืม หัวนี้ก็หวาน เมื่อกี้นี่ก็ใส่ไปแล้วสองหัว สองต้นนะครับ อันนี้ อันนี้ต้นเดียวเนี่ย ขุดลงไปเนี่ย ต้นเดียวเนี่ย กับอีกหัวหนึ่งมันผมกิน ป๊อด มันแยกกันเนาะครับ ที่จริงหัวบักใหญ่เลยล่ะ ที่นี่มันแยกกันไป สองสามหัว มือก็ดำเนาะ อยู่ไร่ อยู่ไร่เนาะ อยู่เทิงสูงเดี๋ยวนี้อยู่เทิงดอยมันบ่มีน้ำล้างมือดอก ต้องแกะพยายามระวังบ่ให้มันเปื้อนนะครับ <laughs> อันหม้องใดมันเปื้อนผมก็บ่กินนะ เบิ่งแหน่มือ ขี้ลายครับ อืม อ้าวหวานอีหลีพานไปไสวะ เขาจะเหลือหัวนี้ไว้ให้พี่พานกิน หัวนี้ผมหวานแท้ๆเลยหัวหนึ่งอ่ะ อืม อ่อนๆเลย ผมว่ามันมันเลย <laughs> หวานมันสำปะหลัง <laughs> ขุดออกมา โอ้ย มันบ่แม่นแล้ว แต่ว่าต้นของคนละต้นกันเนาะ อันนี้มันเป็นเครือครับ เป็นเครือบ่ได้เป็นต้นคือมันสำปะหลังเนาะ อืม อืม เดี๋ยวสิลองกินนี่จักหัว อันบ่หันหัวนั่นบ่งามปานใดครับ เดี๋ยวสิลองปอกเบิ่งมัน ปอกออกคือกล้วยนี่ อืม ปอกถูกทางบ่นี่ โอ้ ย้านบ่ถูกทางอยู่ มันสิมีทางปอกของมันอยู่เดะครับ โอ้ อืม อืม หวานหัวหนึ่ง อืม เอาละครับ หวานขนาดยามนี่มันเป็นช่วงฤดูมันเนาะ ฤดูหนาว ไป ผมเอานี่ไปให้พี่พานกินก่อนนะครับ เริ่มขยับแล้วครับ เริ่มขยับนิดๆแล้ว โอ้ย ใช้เวลาอยู่นี่เกือบ ยี่สิบนาทีแล้วครับ <laughs> ขยับแล้ว ขยับ อืม เริ่มขยับแล้ว อืม เดี๋ยวมันติดอหย่างวะ เราต้องขุดลงไปลึกกว่านี้ ยามันหักเนาะ เราต้องเอาออกมาได้สวยที่สุด อ่าอ่า ยังบ่ออกเนาะ ว่ามันนั่น เขาขุด สมบัติ <laughs> ว่าเขาขุดไอ้ อิหยังเกาะ ของโบราณ โอ้ย ออกยากเนาะ วันนี้ ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้วครับ โอ้ แต่ว่าขาดไปเนาะ ขาดไปเซยว่าจะออกมางามหรอ มันอยู่ลึกเนาะครับเนาะ นี่หัวมันอยู่เชิงประมาณนี้ แต่ว่ามันอยู่ลึกลงไปนี่อีก ผมบ่สามารถขุดลงไปได้เนาะ เพราะว่าอุปกรณ์ผมบ่มีเนาะ แต่นี่ก็บ่เป็นหัวน้อยเนาะครับเนาะ ปอด ธรรมชาติครับ ธรรมชาติ เนื่องจากว่ามันมีซอกหินแบบนี้นะครับเนาะ หินแบบนี้มันก็เลย เกิดลงไปลึก บ่ได้เฮ็ดแปลงบ่ได้หยังก็ยังต้องขุดลงไปลึกจักหน่อยครับ หัวนี้ผมก็สิเก็บไว้ให้ลูกกับเมียกับแม่เฒ่ากินเนาะครับ โอ้โห ของเพิ่นมักตัวนี้ โอเคเนาะครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ไปหาเบิ่งไฟก่อนไฟมาแล้ว